ขอให้อายุมั่นขวัญยืน โอเค ขอบคุณมากๆเลย เอามา
เอาน้ำแข็ง
สลอง สลองวันเกิดเด้อ
ใช้น้ำแข็งเนี่ย
ตำจอก
เอาน้ำแข็ง
ฉันเข้าไปทำงาน ทำงานในเมืองกรุงได้เจอสาวเสียเวลาทำให้ใจฉันละลาย เวลาเธอเดินผ่านมาทำให้ใจฉันสั่นไหว อยากบอกเขาว่ารักกับเธอสักคำจะได้ไหม อยากจะบอกว่ารัก แต่ผมน่ะพูดไม่ชัด ถ้าฉันบอกเธอว่ารัก เธอจะโกรธฉันไหม ฉันไปปากกยอพูดไทยก็ไม่ชัด ถ้าอยากได้เธอเป็นแฟนต้องทำอย่างไรบ้างนะ ผมไม่มีค่าสินสอด ไม่มีโรรู้แพงๆ ไม่มีสร้อยทองกำไลที่จะไปสู่ขอ ผมมีแค่มอ
ใส่น้ำหนักจักโลแล้วฮะ
สี่สิบเก้า
โอ้โหสี่สิบเก้า
น้ำหนักขึ้นแล้ว
โกดไอายสิแนะนำน้องไอายให้ฮู้จักนี่อันนี้คนนี้ซื้อบนโตเด้อนี่ คนนี้ซื้อบนโต
ซื้อยังก็
ซื้อบนโต เวิร์นเวิร์นโต
ไม่ใช่พ่อดำม่วงมาให้
โอ้ขอบใจหลายๆโกดอันเวิร์นโตอันคนนั้นซื้อโกดเด้อซื้อเล่นเอิ้นโกด
บอก
อ่ายินดีที่ได้ฮู้จัก หรือว่าเอิ้นน้องนีน่าก็ได้เด้อ
ขึ้นเลยไหม
สาวนีน่า
ติดอันนี้ให้นะ
ขึ้นเด้อว่าซั่นบอกให้ขึ้น
ยืน
เพื่อที่ได้ตรงกันเนาะ
<laughs> จักโล
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่กิโลกรัม
ไงเดี๋ยวแล้วห้าสิบสี่แล้ว
<laughs> สูงยาวเข้าดี
สี่สิบเก้า
สาวลีเนี่ยคือบุส่วนมากินข้าวนำ
บอกอีลีเออ
ค่อยบอก
แซ่บเอาลีได้ไหมลูก
ค่อยบอกเธอหนึ่งเลยเด้บอกน้องมากินข้าวนำกัน กินเบิ่งเด้อฝีมือของอ่ะผู้บ่าวเฮ็ดเด้อ
มาเอาของขวัญวันเกิดด้วยนี่
สิแซ่บอยู่บ่เออลืม ลืมลืม
ไม่ดวงเนาะของขวัญวันเกิดเนาะสิบเจ็ดปีแล้วได้
หมักม่วงในถุงเลย
อืมย่าย่าเอาไปจองห้อง
ปลาน่ะเอาไปตองห่อเลย
บ่เคยเฮ็ด
นี่เลยปลาของเรา
เอาไปตองห่อ
ปลาเนื้อมังนาวปลาไทยสัญญาสัก
แม่เอาไปจอง
ปลาไทยสัญญา
ปลาไทยไซยะ
ให้ลี่โทรหาสะอันค่อยไปลืมโทรศัพท์ เดี๋ยวไปเอาเปิดอยู่ทางอัน
มีดเนี่ยตัดแล้วฮะได้ป่ะเอาได้แล้วก็มีดฮะ
เคยมีดมีละ
มีดนี่ตัดแล้วก็ห่อแล้วก็ ไปทำมีนะคือ
ป่าบ่ส่วนนี่
แล้วก็มา
บ่ลมบ่ลม
มากินตับนี่อยู่อันบ้านโพนขาม
บ่เว้านำ
ไอ้ว่าแล้วจะตรงนะ เอาตัดได้ไหมมาไอ้สิตัดนี่
อันนี้นี่
ตัดแล้วก็ซอยเอาใบมันออกมา
นี่ใส่ยังแน่ล่ะนี่
บ่ต้องใส่ยังใส่แต่เกลือน้อยเดียว
อันนี้ ดีดีเลย เลย
เอาหัวแม่น้อง สาวหลี
นึ่งนึ่งนึ่งมะนาว
น้องหลี
ปลานิลนึ่งมะนาว ปลานึ่งมะนาว เปรี้ยว ซุปซีฟู้ด
พักดี
ที่ได้ไฟเหมือนไปเจียงดีบันไดเนาะ
อืมมันต้องอยู่ฝั่งนั้นพอดี ที่เจ้าต้องคีบเอาแล้วเขาเจ้าอยากได้
เออพี่น้องมากินข้าวแรงนำกันข้าวก็ประมาณนี้เลย ปลาเนื้อมะนาวพี่น้องปลาเนื้อมะนาว ประมาณนี้เลย
แกเสื้อถูกไปก่อน
บอกให้โอ้ฟูนไม่มือป่ะ
เอามึงก็ยิ้มนะแม่อีเล่ ก้อง
มันออกดูแล้ววะ
มากินได้ไหมไอ้
ไม่ใช่ก็ออกมา
มากินข้าวน่ะ
สามแปดแปด
ทางล่างดิ เป็ดเกาๆเออแม่แม่กระเบื้อ
ตั้งแต่
พอเดี๋ยวไปถ้าแค่
ตั้งแต่ซื้อรถมาน่ะตามรถเล็กรถของตัวเองนี่ประมาณ เกือบสิบงวดบัดพอป้าละไหลรถออก ออกแล้วออกอีกออกแล้วออกอีกอยู่
ซ้ำๆอยู่กัน
อืม
ปลานึ่งปลา แล้วก็นั่งนี่ก็ได้ เอาลงแม่อันหม้อนี่
เอาหม้อเอาติ๊กน้ำออกก่อน
มา
วางไว้บนไหนบนหนึ่งก่อน
วางไว้ใส่
เอาไว้ทางใต้ก่อน
อุ้ย
นั่งกินเบียร์เป็นหมู่ไอ้เราได้ได้เค้กหรอเนี่ย
ฮะ
เขานั่งกินเบียร์เป็นหมู่ไอ้เราได้เค้กหรอ
กิน ได้เค้ก บอกแล้วมีไฟมีเงินได้ บอกโมมีไฟเลยนี่ค่ะ
ไอ้ครับบุได้มี
เออแลกเดียวเขา เอาลงไม่เอาลงตัวบอกว่ากระเจ้า
เค้กก้อนเท่าไหร่กู ปอนด์หนึ่ง
ปอนหนึ่งแสนสามสิบ
แสนสามสิบ
เอา ไปซื้อเองไปเลือกเองโปรสไปแล้วนะ
อืม
เอาเอ้ยนุ้ยเอ้ยนุ้ยโอนเงินเข้าบัญชีกูไปซื้อเองเลย
เซอร์ไพรส์ตัวเองวะ
มาลิ้นจีป้า มื้ออื่นกันต้นตั้มๆหนึ่งไปไง เห็นอยู่ก็อีบุกันนี่ตั้งไปที่ปั๊มไอ้ที่ปั๊มซื้ออยู่อันนี้ ก็อีกกันนั่นแหละมื้ออื่นไปเอาเลย แซ่บ บ้านได้ บ้านแบบนี้แหละ มื้ออื่นกัน โอ้ไปวิ่งบุญบังไฟมื้อนี้บังไฟเตะเอาหุ่มเลยเลยออกก็บ่ได้
อยู่ไส
มี
ไอ้ก็ไปบ่ได้เบิ่งบังไฟจักบังมันมืด
บ่ส่วนอ่าเจ้าบ่เข้าไปเนาะ
เข้าไปแล้ว มันเขาเก็บแล้วมันมืดแล้ว
ไปตามบ้านเจ้าไป
ไปทางข้องแค่กับโบส่วน
สิเจ้ามาจากโมงมาไอเห็น
มาสามโมง
โอ้สามโมงไออยู่แต่แค่อยู่ ไอไปฮอตทมีผู้ดีสี่โมงแรก
บังไฟน้อยเดียวหนึ่ง บังไฟน้อย
ไอเจอแต่วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งอยู่อัน
บังไฟเมิน
กูคอยสู้อ่ะ
นั่นเนาะบ้านจะมี
จักมันไผ่
มาแก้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 ลงน้ำ
มาแต่แค่เขาแม่เขาฮะ ไปแต่แค่ก็ สี่สามโมงแล้ว
แบงก็อีพาเดี๋ยวไป
สามโมง
อย่าเฮ็ดอี
สามโมงสี่สิบนาทีไปแต่แค่ไปแต่แค่
โอ้ลำพูน
ไปฮอดแต่แค่ผู้ดีสามนาที
ละบ้านตาย
ก็ไปก็ไปฮอดแต่แค่สาวสาวห้านาที
มันทางสบาย
อืมทางสบายทางลุ
ไอ้เพิ่นบ่ฮู้จักมึงไปถ้ามันสิไปนั้น
ไปพี่น้อง
เจออยู่นั่งตู้เย็นนะ
ไปซื้อเค้กนำผู้สาวก่อนพี่น้องเอ้ย ไปซื้อเค้กนำผู้สาวถักขามวน ธรรมดา ไกล ตัวน้าเอานี่เลย โอเค อยู่ที่นี่อยู่อยู่ที่นี่มีบ่อนเติมน้ำมันอยู่ปะ อยู่ไกลปะ
จะไม่ถ่ายแป้ง เขาเสียของให้บอก
เอาไปซองเลยบ่
โอ้ ปอนด์นึงเท่าไหร่
ตอนนี้แสนสาม ตัวทึ่งนะตอนหนึ่งตัวรุ่นเลย
เอาตัวเพิ่งเลย
น้องจะค่าคารีบ่ ค่ากระจังเลย
รถกำลังมา
อ้าวอีพวก
บ่มีอันบ่มีค่ารถนะจ๊ะ เอาไปแช่ตู้เย็นเลย
ไปให้เพื่อนกินนะเอาจะได้ลูกมือเร็วแล้วว่ะจับเงินเลยเจ้า
เปียกมาเลยที่น้ำแข็ง
เข้าไปไว้ก่อนแม่เพื่อนบอกฮะ
โอ้ยตื่นเต้นไปหน่อยเนาะ
มึงเอาแกงน้ำไม้ไป
ไป
ได้แบบนี้ตัวนั้น
เอาตัวกลางเอาตัวจานเป้ามันออกไป
นี่เป็นเมียนี่นะ
สลีบะ
เก็บ
บ่ไปเลยกินเลย
โอ้น้ำบักหลายๆสิได้นะ
จับจับไว้ให้วีแกนนะ
แม่
แก้เปียดิ
ของวีแกน
เอาไปเพชรละให้พวกมันจะงาม
เฮ็ดตำ
เอาเอาเอาไกลๆดอกกุหลาบแต่เพียนดอกนั้นน่ะ
เดี๋ยวได้มือแล้วว่าใส่กินดินแล้วไม่ได้กินเลย
แหมเมื่อไทยสิเป็นตากล้องเอากล้องพอได้ถ่ายเอาเอาของไอ้ไล่ของไอ้ถ่ายบ่ได้แล้ว
เด้เพิ่นเพิ่นได้เอาได้แล้ว
ให้ให้เพลงไทยกันตาซ้ำเลยอ่าเศร้าแล้วกู
เอาเป็นไปซัง
ก็ได้กูเดียวแล้วเนาะ
เอาถ่ายไว้มันสิขอให้อายุมั่นขวัญยืนโอเคขอบคุณมากๆเลย
วันเกิด
เอามาสลองสลองวันเกิดเด้อ
ใช้น้ำแข็งเนี่ย
ตามจอก
เอาน้ำแข็งเอาไม่เยอะ
น้ำแดง
น้ำแดง
น้ำแดงมือ
บอกเขามีน้ำแดง
แดงน้ำเบียร์ได้
แดง
น้ำหวาน
เมืองส่งคือสีว่านนะพี่น้องนะ
โมแม่นได้เบียร์เนี่ยนั่นน่ะ
เราน้ำแดง
ตัวไปตัวผู้เฒ่าได้เลยบาปได้
บ่เราเบาเองจอกมันสีแดงเด้
เออแดง
น้องน้ำเขียวหรือน้ำแดง
จานกับ
เอาไปก็รหัสตั้งเพลงไหม
อยากไปนั่งเล่นนำเด้มาเด้ออ้ายมาเด้อมานั่งเล่นนำกันเด้อม่วนม่วนวันเกิดน้องนี่นา
นี่ไหมคนเบาๆเนี่ย
ม่วนหลายม่วนหลายอันนี้น้องหมีอันนี้น้องแป้งอันนี้นะ
น้องน้องแปง
อืมชื่อแป้งแล้วก็น้องนีน่าน้องนีน่าเจ้าของวันเกิด
อยากกินผัดที่ขนม
ใช่ไหมเจ้าอ่ะใส่จอกเจ้าอยู่ใส่เอามา
ว่าวันนี้ก็เฮ็ดเวทอยู่อ่ะ
เอาเอาเด้อเอาเลิกงานยามดีเด้อมื้อนี้วันเกิดน้องนีน่าขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเป็นคนดีของพ่อแม่อย่าเที่ยวกลางคืนหลายเด้อคำฮู้คำฮู้โอเคยกโอเคเอาตัดเค้กบัดนี้จะเฮ็ดยังเฮ็ดบัดนี้
ฉันเข้าไปทำงาน ทำงานในเมืองกรุงได้เจอสาวเสียเวลาทำให้ใจฉันละลายเวลาเธอเดินผ่านมาทำให้ใจฉันสั่นไหวอยากบอกเขาว่ารักกับเธอสักคำจะได้ไหม
บ้านกลางบ้านบ่เพิ่ม บ้านกลางเมืองหินบูนแขวงคำม่วน
อยากจะบอกว่ารัก แต่ผมน่ะพูดไม่ชัด ถ้าฉันบอกเธอว่ารัก เธอจะโกรธฉันไหม ฉันไปปากกยอพูดไทยก็ไม่ชัด ถ้าอยากได้เธอเป็นแฟนต้องทำอย่างไรบ้างนะ ผมไม่มีค่าสินสอด ไม่มีโรรู้แพงๆ ไม่มีสร้อยทองกำไลที่จะไปสู่ขอ ผมมีแค่มอเตอร์ไซค์ที่บ้านไม่มีอะไร มีแค่วัวกับควายทำนาทำไรจะได้ไหม ฉันเป็นคนบ้านนอกฉันจะมีสิทธิ์ไหม ฉันไม่มีเงินทองฉันก็มีแค่หัวใจ ถ้าเธอต้องการเงินทองฉันคนนี้ไม่มีให้ ถ้าต้องการหัวใจเธอก็รีบมาให้ไว ใจทั้งใจฉันก็พร้อมให้เธอ เรื่องนอกใจเธอไม่ต้องกังวลคนบ้านนอกอย่างฉันจะไม่มีวันนอกใจ ถ้าเธอมีใจฉันจะรักเธอตลอดไปอย่าเกอเกกเวนาเกโอเลเกเจกลาเกกอเกนาเลโมปาเดเมเนเกเนียนาเมเทยาเยเกเอเทนาเกเอนาเดลนะแม่ปอนะตาปวาตือเลโควา ฉันเข้าไปทำงาน ทำงานในเมืองกรุงได้เจอสาวสีวิไลทำให้ใจฉันละลาย เวลาเธอเดินผ่านมาทำให้ใจฉันหวั่นไหว อยากบอกคำว่ารักกับเธอสักคำจะได้ไหม อยากจะบอกว่ารัก แต่ผมนั้นพูดไม่ชัด ถ้าฉันบอกเธอว่ารัก เธอจะโกรธฉันไหม ฉันเป็นปากกยอ พูดไทยก็ไม่ชัด ถ้าอยากได้เธอเป็นแฟนต้องทำอย่างไรบ้างนะ ผมไม่มีค่าสินสอด ไม่มีโรรุงแพงๆ ไม่มีสร้อยทองกำไลที่จะไปสู่ขอ ผมมีแค่มอเตอร์ไซค์
ใส่ส้มแข็งมาสลัดให้เนาะ
โอ้ย อ้าวบ่แซ่บเลยเว้ย
บ่แม่บอกว่าอย่าไปใส่ส้มแข็ง
โอเคพี่น้อง งานเลี้ยงของเฮาก็ถือว่าเลิกลาไปแล้วพี่น้องเอ้ย ดยวนี้ก็เป็นเวลา สิบสองโมงแล้ว เดี๋ยวบ่าวโตก็เลยขอตัวนอนหลับกันเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้ออื่นก็ต้องต้องได้เดินทางไกลกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห ระยะทางก็ สี่ร้อย สี่ร้อยกิโลฮอดเวียงจันทน์ อยู่เวียงจันทน์กลับฮอดไชยะก็ประมาณระยะทางก็รวมๆก็ถือว่าหลายกิโลพอสมควร เดี๋ยวเป็นแนวใดก็ไว้เจอกันได้ใหม่ในมื้อหน้า อี พี หน้าเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้นั้นสบายดีเด้อ สบายดี
มีแค่วัวกับควายทำนาทำไร่จะได้ไหม เยอะก็เกกเวนาเกโอเลก็เจอกลาตะกอเกนาเลโมบาเดมือเนเกเนอาเนเมเทยา เยอะก็เอเทนาเกเอนาตือเลนะแม่ปอนาตาปวาตือเลโควา。